สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้แม่โตโน่กับมาเที่ยวงานมะม่วงแฟร์จ้า มาหาซื้อพันธุ์ใหม่จ้ามื้อนี้ นี่มีพันธุ์ใหม่หลายอย่างเลยจ้า พาทุกคนมาชม ซื้อพันธุ์ไม้ไปปลูกค่ะ แม่โตโน่ว่าจะมาซื้อดอกไม้จ้ามื้อนี้ ซื้อดอกไม้ไปปลูก <laughs> มากับน้องโตโน่จ้ะ พันธุ์ไม้เยอะมากเลย ผักหวานตอนก็มีจ้ะ ยอดงามๆ จะมาหาซื้อดอกไม้ไปปลูก อยู่บ้านบ่ค่อยมีดอกไม้ ซื้อดอก ซื้อดอกอะไรไปปลูกดี ดอกอันนี้ก็สวย เอาอันนี้ก่อน ร้านดอกไม้ เอาเบิ่งดอกไส้ไก่ อันนี้คือดอกไส้ไก่ ซื้อไปปลูกจักสองสามต้น ถ้าจะสวย เอาสี เอาสีแดงกับสีชมพูเนาะจ้ะไปปลูกเนาะ สวยๆ เอาสีแสด สีแสดนี่ก็สวยเด้อจ้ะ สีแสด ซื้อไปปลูกจักสามต้นเนาะจ้ะ แล้วเราก็จะไปเลือกกุหลาบ กุหลาบก็จะอยู่อีกฝั่งทางนู้นนะจ๊ะ เอาสีแสด สีชมพู เอาสีชมพูค่ะ สีชมพู แล้วก็เอาสี สีอะไรอีก สีแดง นี่เนาะจ้ะ สีแดง เอาสีแดงไปปลูก เอา เอาจักสามต้นจ้ะ สามสี่ต้น สีชมพู สีชมพูนี่ก็งามจ้ะ สีชมพู สวยๆเลย ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อจ้า